เร สักยานังนันติวัต เอวะ รัตนาศีลห้า พระยังพันเตพร้อมกันเลย จากพระสงฆ์ ซึ่งพระสงฆ์นั้นได้เป็นสักขีพยานแล้วลำดับต่อไปปลดผ้าออกจากไหล่พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม กราบพระรัตนตรัยก่อน ถือไว้ก่อน ก่อนทำนะโมสามจบ
เจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย เคยสบประมาทพลาดพลั้ง
เคยสบประมาทพลาดพลั้ง
ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ต่อพระพุทธ
นิพพา นิพพานะ นิพพานะ ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ใกล้ๆ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สังฆัง
นำคนหนึ่ง มีหนังสือ นังกายกัมมังวาจากัมมังปะทาคิ